เที่ยวเมืองนรกตอนที่เจ็ด ครั้งที่หกวันพุธที่ยี่สิบเก้ากันยายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยสิบเก้า ตอนท่องหอกระจกวิเศษชมวิญญาณบาปปรากฏร่างเดิม ท่านอรหันต์จี้กงเสด็จลงตรัสเป็นกรมีความว่า หอกระจกส่องวิญญาณเห็นร่างเดิม ลักแก้เติมทอนอักษรสวดไม่พัก ยมกฎเที่ยงธรรมลงทนหนักโทษมหันต์คนในโลกที่ทำบาป วันนี้เตรียมท่องนรกได้เวลาแล้วจะจงเตรียมเดินทาง ก็ผมเตรียมการเรียบร้อยแล้วเชิญท่านอาจารย์เริ่มการได้แล้ว ถึงแล้วรีบลงจากดอกบัวเสีย ที่นี่เป็นแห่งหนตำบลใด เหตุใดจึงมีฝูงชนแออัดยัดเยียด ด้านหลังมียมทูตควบคุมไปยังหอข้างหน้าที่นี่คือหอกระจกวิเศษ หรือหอกระจกสะท้อนบาปกรรม ชนเหล่านี้ล้วนก่อกรรมทำเข็ญในขณะอยู่เมืองมนุษย์หรือไม่มีศีลธรรม วิญญาณของผู้กระทำบาป เมื่อตายลงแล้วไปรายงานตัวที่กลุ่มที่หนึ่งแล้วก็ถูกคุมตัวมาขึ้นหอกระจกนี้ ให้ปรากฏร่างกายเดิมเหมือนตอนมีชีวิตอยู่ว่าได้ทำบาปอย่างไร ทำให้วิญญาณโทษรู้เห็นการทำบาปในมนุษย์โลกนั้น ไม่สามารถรอดพ้นกฎของยมโลก เมื่อวิญญาณโทษเหล่านี้ขึ้นไปยังหอแล้วล้วนใจสั่นขวัญเสีย กลัวเกรงเรื่องไม่ดีที่ตนทำไว้ในเมืองมนุษย์จะปรากฏขึ้นอับอายชาวบ้าน เราเดินตามหลังขึ้นไปชมดูบนหอกันเถิด ยินดีครับดูให้ถึงที่สุดเข้าใจให้ท่องแท้ ขอต้อนรับท่านอาจารย์และท่านหยางเซินแห่งสำนักเสเชงตึงเมืองไทตง โปรดจะได้มีการแสดงคารวะ เราศิษย์อาจารย์ได้รับเทวองค์การให้แต่งหนังสือเรื่องเที่ยวเมืองนรก วันนี้เลยมาเยี่ยมชมเชิญท่านนายพลนำพาหยางเซิงขึ้นไปตรวจชมบนหอ ท่านอาจารย์ต้องไปกับกับผมด้วยนะครับ มิฉะนั้นกับผมคนเดียวอยู่ในถิ่นแปลกใหม่อย่างนี้ไม่กล้าเดินเหินด้วยตัวคนเดียว ก่อนได้ เราตามนายพลขึ้นไปบนหอเถิดยืมชนอยู่ข้างๆก่อนเถอะ โฮ่ผู้เฒ่าคนนั้นถูกยมทูตคุมตัวอยู่หน้ากระจก ไฉนเงาที่ปรากฏกลายเป็นคนหนุ่ม กำลังปีนข้ามกำแพงบ้านของชาวบ้านแล้วลงไปเปิดหน้าต่าง โดดเข้าไปในบ้าน ในบ้านมีสามีภรรยาวัยกลางคนกำลังนอนหลับ คนหนุ่มผู้นั้นทำการเปิดตู้เปิดหีบคล้ายกับว่ากำลังค้นหาสิ่งของอะไร ชายวัยกลางคนผู้นอนหลับเกิดตื่นขึ้นตกใจร้องเสียงดังสนั่น หนุ่มผู้นั้นชักมีดสั้นโดยพลันและจ้วงแทงคนวัยกลางคนผู้ตื่นขึ้นเสียงร้องดังโอยเลือดสดๆไหลทั่วกายกับผมไม่กล้าดู ไม่เป็นไรไม่ต้องกลัวนี่แหละเป็นความแยบยลพิสดารของหอกระจกวิเศษ ผู้เฒ่านี้เมื่อสมัยเป็นคนหนุ่มเคยเข้าไปลักทรัพย์ของผู้อื่น เจ้าบ้านรู้สึกตัวเลยชักมีดแทงเจ้าบ้านตาย มาบัดนี้วิญญาณโทษนี้ตายลงแล้ว มายังยมโลกต่อหน้าหอกระจกวิเศษเรื่องบาปที่ก่อไว้ก็ปรากฏออกทันที หอกระจกวิเศษนี้สร้างขึ้นจากวัสดุอันใด ไฉนจึงวิเศษพิสดารถึงปานนี้ กระจกวิเศษนี้สร้างขึ้นโดยพลังแห่งสวรรค์และธรณี จากการรวบรวมของสิ่งศักดิ์สิทธิ์แห่งสากลโลก วิญญาณของปุถุชนเมื่อลอยมาถึงที่นี้ ก็จะใช้ร่างเดิมให้ปรากฏออกไม่มีการแอบแฝงแต่อย่างใดแม้นิด ที่แท้แล้วนั้นไม่เกี่ยวกับความศักดิ์สิทธิ์ของกระจกวิเศษนี้หรอก เพราะเหตุว่าชาวโลกจากวัยเด็กถึงวัยแก่ ในชีวิตของตนสร้างบาปหนักหนา แต่มนุษย์นั้นเป็นสัตว์ประเสริฐการทำของตนเองย่อมรู้จิตใจของตัวเอง ก็คือกล้องถ่ายรูปกล้องหนึ่ง เก็บเอาไว้กระทำต่างๆในขณะที่อยู่ในมนุษย์โลกเอาไว้นี่แหละคือกระจกใจ ถึงแม้ว่าชาวโลกแอบกระทำความผิด โดยผู้อื่นไม่สามารถรู้เห็น แต่ทุกคนถามใจตัวเองตัวเองย่อมรู้ การใช้มือเท้า การเดินเหินก็ไม่อาจพ้นจากการบัญชาของหัวใจ เครื่องเครื่องนี้ก็คือเจ้าแห่งสามแดนสถิตอยู่ในที่ลับ คอยลอบบันทึกเก็บภาพใหญ่น้อยทุกเหตุการณ์ เมื่อคนตายลงมาถึงหน้าหอกระจกวิเศษ เนื่องจากหอกระจกนี้เป็นที่รวบรวมแห่งกระแสบวกและกระแสลบ พอสัมผัสกับกลิ่นไอแห่งวิญญาณ ร่างกายของมนุษย์กระแสไหลจะรวมเข้าสู่วงจรทันที ทำการใช้ออกซึ่งภาพมนุษย์นั้น ที่ได้กระทำไว้ในปางก่อน ดังนั้นผู้กระทำบาปเมื่อมาถึงหอนี้ ดูกระจกวิเศษแล้ว ความจริงต่างๆก็จะปรากฏออกทันที โดยมิอาจจะปิดบังอำพรางได้ดังที่คำพุทธท่านกล่าว กฎทุกกฎเรื่องเกิดจากใจ ก็คือเหตุผลที่แท้จริงของสิ่งนี้ ที่แท้เป็นดังนี้เอง แต่ว่าวิญญาณของผู้ทรงธรรมมาถึงที่นี่ หอกระจกวิเศษจะใช้การได้หรือเปล่าไม่ทราบ วิญญาณของผู้ทรงธรรมไม่ต้องหลุดมาสู่หอกระจกวิเศษนี้ คุณดูที่หน้าหอเขียนไว้ว่า หอกระจกวิเศษจะไม่มีคนดีเลย ผู้ทรงธรรมเมื่อตายลง วิญญาณท่านผ่องแผ้วใสสะอาด หน้าหอกระจกวิเศษมีแต่ขาวใสว่างเปล่า เสมือนฟิล์มว่างเปล่าไปแล้ว เพราะเหตุว่าในจิตใจไม่มีสิ่งชั่วร้ายแออัดอยู่ด้วย จึงมองไม่เห็นร่างเดิมของเขา หากวิญญาณผู้ทรงธรรมยิ่งสดใสสะอาด บุญกุศลยิ่งทวีคูณก็มุ่งไปแดนสวรรค์หรือให้กลุ่มอื่นๆตรวจสอบบุญบาปโดยตรง โดยไม่ต้องมาอย่างที่นี่ ดังนั้นกระจกวิเศษนี้จึงมีอีกชื่อว่ากระจกเวรกรรม ผู้ใดที่สร้างบาปในแดนมนุษย์เมื่อตกมาถึงที่นี่แล้วก็จะปรากฏร่างเดิมขึ้นทันที เจ้าจงเยี่ยมชมอีกครั้งเถิด หญิงสาวผู้นี้ยมทูตควบคุมตัวไปหน้าหอ เธอไม่กล้าเข้าไป ออดอ้อนร่ำไห้อยู่ไม่หยุดยั้ง ท่าทีน่าสมเพชเวทนามาก ทำให้เกิดความสงสารยิ่งนัก แต่ยมทูตก็ไม่มีการปราณีสงสารเอ็นดู หญิงงามเลยต้องถูกปฏิบัติเช่นเดียวกับนักโทษอื่น โดยใช้ง่ามเหล็กคุมให้เข้าไปหน้าหอ โอย สถานที่นี้มีผู้ชายมากหน้าหลายตาเข้าๆออกๆ ในห้องมีแสงไฟแสงสีต่างๆ คล้ายแหล่งโลกีของแดนมนุษย์ ใช่แล้ว ที่นี่คือแหล่งโลกีแห่งแดนมนุษย์ เจ้าจงสังเกตให้รอบคอบละเอียดถี่ถ้วนเถิด แต่ละห้องมีเสียงอ่อนหวานของสตรีเพศ เป็นสถานที่น่าหลงใหลยิ่งนัก กระผมมิกล้าดูชมมากนัก ท่านอาจารย์ครับ เรากลับกันเถิดครับ เจ้ายังมีความรู้สึกว่าไม่สมควรจะเยี่ยมชม ก็ยังนับว่ามีความเหนียมอาย มีมารยาทและศีลธรรมอยู่ในใจ ไม่ขายหน้าศิษย์โปรดของท่านกวงเหง เจ้าสำนักแห่งเสียเฮียงตึง นางหญิงงามเมืองผู้นี้ขายทั้งร่างกายและวิญญาณ หลอกลวงช่อฉนทรัพย์สินเงินทองของผู้อื่น พูดจาหยาบคายต่ำช้า มารยาทคุณสมบัติประจำของสีเพศไม่มีเหลือไว้ในตัวเลยแม้แต่น้อย โทษทันใหญ่หลวงเป็นยิ่งนัก ซ้ำยังเป็นกามโลกทำให้คนตายลงก่อนที่ควร เมื่อวิญญาณตกถึงยมโลกจึงยากที่จะรอดพ้นจากการลงทัณฑ์ที่ทรมานได้ ขอเตือนเพศหญิงแห่งมนุษย์โลก ควรที่จะรักถนอมตัว ไม่สมควรอย่างยิ่งที่จะทำตัวเป็นหญิงงามเมืองขายตัว มืออันอ่อนนุ่มเป็นที่หลองหนุนของผู้ชายนับเป็นพันๆคน ให้บุคคลเหยียบย่ำตามชอบใจ ไม่มีราคาแม้แต่สตางค์แดงเดียว และยังสร้างเวรกรรมอันหนักหนาด้วย ส่วนผู้ชายที่ชอบเจอผู้หญิงก็ผิดในเรื่องลามกด้วย ขอให้กลับตัวโดยเร็ว เจ้าหยางเซินเราเตรียมตัวกับสำนักกันเถิด ท่านทั้งสองจะไม่รอสักครู่หรือขอรับ ต่อหน้ากระจกวิเศษ ทุกสิ่งทุกอย่างก็เห็นรูปปูโป่ง ผมไม่กล้าจะดูอีกต่อไป มีวิญญาณบาปมากมายเหล่านี้แสดงออกถึงความชั่วร้ายต่างๆ ข้าพเจ้ายังเป็นมนุษย์ปุถุชนอยู่ต่อหน้ายิ่งทำให้พวกนั้นอับอายมากขึ้น สู้ขอลากลับไปก่อนดีกว่า ขอบคุณมากที่ท่านนายพลได้กรุณาชี้แจงอธิบาย เราจะเตรียมตัวกับสำนักแล้ววันอื่นค่อยเยี่ยมชมโรงซ่อมพระสูตร รีบไปเถิดเจ้าหยางเซินรีบขึ้นไปบอกดูว่าเร็วเตรียมตัวกับสำนัก กับผมกลัวมาก เหตุใดจึงต้องกลัวปฏิบัติตัวเองให้เป็นคนดีก็จะสามารถหลีกเลี่ยงการอับอายขายหน้าอย่างที่นี้ สำนักเสกเข่งตึงถึงแล้ว หยางเซินลงจากดอกบัววิญญาณกลับเข้าสู่ร่างเดิม